โสรยะบุรุษผู้แปลงเพศจากชายเป็นหญิงตอนนี้ท่านเป็นพระอรหันต์ไปแล้วนะ วิบากกรรมที่เกิดจากเวรกรรมเมหลังจากที่ไปรับโทษในนรกแล้ว เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ย่อมทำให้เกิดมาวิปริตผิดเพศเช่นเกิดมาเป็นชายแต่ใจกลับเป็นหญิง ในยุคก่อนที่การแพทย์ยังไม่ก้าวหน้ากับเพียงแค่แต่งตัวเลียนแบบผู้หญิง ส่วนในยุคปัจจุบันที่การแพทย์เจริญมากก็สามารถทำการผ่าตัด ทำศัลยกรรมแปลงเพศจากชายกลายเป็นหญิงได้เลย แต่ในสมัยพุทธกาลก็เคยเกิดเรื่องประหลาด คนที่มีเพศเป็นชายแต่กลับกลายเป็นหญิง และจากหญิงก็กลับมาเป็นชายอีกครั้งหนึ่ง ภายในชาติเดียวกันโดยไม่ต้องผ่าตัดแปลงเพศ ดังเรื่องของท่านโสระยะเศรษฐีจ้า เรื่องมีอยู่ว่า โสระยะเป็นลูกเศรษฐีไม่เพียงแต่มีทรัพย์มากแถมยังมีรูปงาม อาศัยอยู่ในโสระยะนคร วันหนึ่งได้นั่งบนยานพาหนะคันไม่ใหญ่นักกับเพื่อนชายคนหนึ่ง ออกไปนอกเมืองเพื่ออาบน้ำร่วมกับบริวารเป็นจำนวนมาก ในระหว่างทางได้เห็นพระมหากัจจยนะเถระผู้มีรูปงาม ซึ่งกำลังครองผ้าเพื่อจะเข้าไปบิณฑบาตในโสรยนคร ซึ่งท่านยังครองผ้าไม่เสร็จ จึงทำให้เห็นผิวกายที่ผุดผ่องดังทองคำของท่าน จึงมีความคิดวิปริตว่า โอ้พระเถระนี่ช่างงามเหลือเกิน น่าจะเป็นภรรยาของเรา ดู หรืออย่างน้อยกับภรรยาเราก็น่าจะมีผิวงามอย่างนี้ เพียงคิดแค่นี้เท่านั้นเองเพศชายเขาก็หายไป เพศหญิงก็ปรากฏขึ้นมาแทน ทำให้เกิดความละอายมาก จึงลงจากยานพาหนะนั้นหนีไปโดยไม่มีใครจำเขาได้เลย ทุกคนต่างก็ตามหาโสริยะ เมื่อเมื่อพบถึงเจอก็ไม่รู้จัก จึงพากลับบ้านเพื่อบอกให้บิดาและมารดาของท่านทราบ ทุกคนต่างคิดว่า ท่านโสริยะตายแล้ว จึงได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ตามประเพณี ก็ยังดี โสระยะหลังจากได้หาเสื้อผ้าผู้หญิงมาเปลี่ยนแล้ว จึงได้เดินทางไปยังอีกเมืองหนึ่ง เพื่อหนีหน้าคนที่รู้จักคุ้นเคย เพราะรู้สึกอายที่ตนเองต้องกลับกลายเป็นผู้หญิง ได้เดินตามหลังกองเกวียนที่จะไปยังเมืองตักกศิลา แต่เดินไปได้สักระยะหนึ่งก็เดินไม่ไหว จึงถอดแหวนวงหนึ่งให้เป็นค่าจ้าง เพื่อขอนั่งบนเกวียนเดินทางไปด้วย แสดงว่าเครื่องประดับคงไม่ได้เปลี่ยนนะเปลี่ยนแต่ร่างกายนะ แต่วันนี้เรียวงามขึ้น พวกกองเกวียนเห็นโสระยะต่างก็ชมเป็นเสียงเดียวกันนะ โอ้สวยหาทิฏฐิไม่ได้เลย จึงปรึกษากันว่าเออบุตรเศรษฐีในเมืองตักกศิลาก็ยังไม่มีภรรยา พวกเราน่าจะบอกให้เขาทราบนะ คงจะได้รับรางวัลงามๆมีทั้งบุญทั้งกรรม นี่ก็แปลว่าหญิงกับชายนี่ก็สลับกันนะเนาะ นึกแล้วบวชดีกว่า แต่ต้องเบื่ออย่างสุดขีดเนี่ยมันถึงจะบวชได้นะ แต่เบื่ออยากๆได้มันยากเลย ถ้าเบื่อสุดขีดนี่มันก็ใจนิ่งเร็ว มันไม่ฟุ้งซ่าน คนเหล่านั้นมาไปถึงเมืองตักกศิลาแล้วก็รีบไปบอกบุตรเศรษฐีว่า นายท่าน พวกข้าพเจ้าพานางแก้วมาหาท่านเลยเนี่ย เนี่ยอยู่บนเกวียนนี่แหละมาเพื่อการนี้เลย บุตรเศรษฐีฟังแล้วก็บอกไหนลองพามาดูตัวหน่อยสิ พอเห็นเขาตอนนั้นโอ้ เกิดความรักเพราะความงามนั้น จึงตั้งนางให้เป็นภรรยาของตนเลยแต่งตั้งเลย ก็เป็นเรื่องธรรมดาของการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ ชายที่ไม่เคยเกิดเป็นหญิงหรือหญิงที่ไม่เคยเกิดเป็นชายก็ไม่มีเลยนะ ยกเว้นบางคนนะ เพราะว่าชายที่ประพฤติผิดในภรรยาผู้อื่น ตายไปแล้วถูกไหม้อยู่ในนรกหลายแสนปี ไม่ได้โอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ย่อมเกิดเป็นหญิงนับร้อยชาติ แต่ถ้าหญิงปรารถนาจะเป็นชายเนี่ย ต้องทำบุญมีให้ทานเป็นต้นคลายความพอใจในความเป็นหญิง และตั้งใจว่าขอบุญของเรานี้จงส่งผลทำให้ได้เกิดเป็นชายเถิด ก็จะกลับมาเกิดเป็นชายอีก นี่จากผู้หญิงปรารถนาเป็นผู้ชายนะ แต่ถ้าหากลูกครึ่งอย่างนั้นมันต้องอุกฤษเพราะว่าวิบากกรรมยังแรงอยู่ โสระยะเมื่อมาอยู่กับบุตรเศรษฐีในเมืองตักกศิลาก็ตั้งครรภ์ แล้วก็กำเนิดลูกชายถึงสองคน เมื่อรวมกับลูกชายที่ตนได้กับภรรยาเก่า ที่โสรยานครเมื่อครั้งที่ตนเป็นสามีอีกสองคนจึงรวมเป็นสี่คน ก็เป็นเรื่อง แปลกแต่จริง หรือเชื่อแต่ก็ การต่อมาว่าเพื่อนเก่าที่โสรยานครเดินทางมาค้าขายที่เมืองตักขิศิลา โสรยะเห็นเขาก็จำได้ จึงเชิญให้เข้าไปในเรือนของตนทำการต้อนรับอย่างดี เพื่อนเก่าจำไม่ได้จึงถามว่า ท่านน่ะเป็นใครเนี่ยทำไมจึงต้อนรับเราดีอย่างนี้ โสรยะจึงบอกว่า ท่านน่ะเป็นเพื่อนของเรา เราคือลูกชายเศรษฐีอยู่ที่โสรยนคร ท่านยังจำวันที่เรานั่งบนรถด้วยกันได้ไหม ที่จะไปอาบน้ำที่ท่าน้ำอ่ะ แล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ทราบ เมื่อเพื่อนเก่าทราบเรื่องทั้งหมดแล้วจึงถามว่า เพื่อน เพื่อนได้ขอโทษพระเถระแล้วหรือยังล่ะ โสรยะบอกยังเลยท่าน เพื่อนยังกล่าวว่าเป็นโชคของท่านแล้วล่ะ เพราะขณะนี้พระเถระได้เข้ามาพักอยู่ในใกล้เมืองนี้ ขอให้ท่านเตรียมภัตตาหาร และเครื่องสักการะไว้ พรุ่งนี้เราจะนิมนต์พระเถระมาให้ท่านได้ขอขมาโทษ มันก็มีบุญเก่านะ วันรุ่งขึ้นเพื่อนเก่าของท่านจึงได้นิมนต์พระมหากัจจายนะเถระเข้ามารับภัตตาหารภายในเรือน เมื่อพระเถระฉันอาหารเสร็จแล้ว จึงได้นำโสริยะเข้ามากราบรายงานความคิดผิดๆในครั้งนั้นให้ท่านทราบ โสริยะก็ได้กล่าวขอให้ท่านอดโทษในความคิดล่วงเกินนั้น เมื่อกล่าวคำขอให้ท่านอดโทษจบลง เพศหญิงก็หายไปเพศชายก็ปรากฏขึ้นมาดังเดิม เมื่อพระเถระท่านบอกว่าเราอดโทษให้ ขอให้เธอจงมีความสุขเถิดมันก็ปุ๊บเปลี่ยนเลย พระมหากัจจายนะเถระฟังเรื่องนี้แล้วก็สลดใจ ว่าโอ้เพราะผิวพรรณเรา เป็นเหตุนะ เพื่อจะป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องเช่นนี้กับคนอื่นอีก จึงอธิษฐานด้วยฤทธิ์ของท่าน ให้ร่างกายที่งดงามนั้นกลายเป็นอ้วนพุงพลุยตั้งแต่นั้นมา ส่วนโสริยะก็สลดใจในชีวิตที่ผันแปรอย่างยิ่งของตนเอง เกิดความเบื่อหน่ายคลายความกำหนัด จึงสละเพศฆราวาสออกบวชเป็นพระภิกษุในกาลต่อมา เมื่อบวชแล้วเพื่อนภิกษุทั้งหลายก็ชอบมาถามเรื่อย ว่าในระหว่างลูกชายทั้งสี่คน ลูกสองคนที่เกิดในท้องท่านกับอีกสองคนที่เกิดกับภรรยาท่าน ท่านรักชุดไหนมากกัน ใหม่ๆก็ตอบอย่างดีเนาะ อ๋อ รักลูกสองคนที่เกิดในครรภ์มากกว่านะพอเลี้ยงมาเองอุ้มท้องมา แต่ถามบ่อยๆก็เซ็งเหมือนกันเซ็งชีวิต ไม่มาพร้อมกันไอ้คนอยากรู้เนี่ยมันจะได้พูดไปทีเดียวเลย เซ็งสุดขีด ท่านก็เลย หลบไปบำเพ็ญสมณธรรมในป่าแต่เพียงรูปเดียว ไม่นานนักท่านก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์จ้ะ
สาธุ